สวัสดีค่ะพบกับช่องไพ่จิเหลินเนาะค่ะเนาะ วันนี้แม่ควานก็ได้มาทำการปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะ เสร็จสิ้นจากภารกิจไปหว่านข้าวแม่ควานกับ วันนี้บ่ได้ ขายอาหารออนไลน์เนาะค่ะเนาะแม่ควานได้มา ได้ไปหว่าน หว่านปุ๋ยข้าวเนาะค่ะเนาะไปไปหว่านปุ๋ย ไปหว่านปุ๋ยข้าวแล้วก็ ช่วงบ่ายมาแม่ควานก็ได้มาปลูกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ปลูกหญ้า นี่ค่ะ ปลูกหญ้าน้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะ ได้ทำการไถปลูกใหม่หมด ว่า ตัดแล้วก็ตายหมด ปลูกนำกันสี่คนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ พ่อควานเนาะค่ะเนาะพ่อควานน้องจิเหลิน ทิมน้องจิเหลินไว้ตั้งแต่เที่ยงพุ่นเนาะค่ะเนาะ แม่ควานยังทันได้กลับไปเบิ่ง ฝาก คนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเพิ่น <coughs> เอาหญ้าเอาน้ำให้กินเนาะค่ะเนาะ ประกันได้มาทำการปลูก คะแนนที่พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน มอบให้แม่ควานก็ได้ แบ่งมา ใส่ใจ ในการ จ้างรถไถมา ไถแล้วก็ยกร่องเนาะค่ะเนาะยกร่อง ปลูกหญ้าให้คุณแม่แก้วตากับน้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะ ส่วนหนึ่งแม่แม่ควานก็ได้แบ่งมา มา จ้างเพิ่นปลูกนำแล้วก็ ทำการจ้างรถไถ มายกร่องไถ ให้ ก็ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะเนาะค่ะเนาะที่เติมคะแนนให้ แดดร้อนหลายหลายมื้อนี้ แปลงหญ้ากับซ่อมทุกปีนะจ๊ะเนาะซ่อมทุกปีเลยจ้ะ เพราะว่าตัดแล้วก็ แล้งเนาะค่ะเนาะมันแล้งก็ตายไปอีก มื้อนี้แดด แดดก็บ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ พอสู้ได้อยู่ บ่ร้อนปานใด มีลมนำ ขอขอบพระคุณไปยัง คุณแม่สภาไอคุณแม่ สดานั่นเนาะค่ะเนาะที่เป็นสะพานบุญให้ คุณป้าแดงป้าอ้วน แม่จันเพ็ญเนาะค่ะเนาะที่เป็นสะพานบุญ ซอยครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณไปยังคุณแม่ยุ้ยคุณพ่อสมหมายเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เติมคะแนนให้ คะแนน จากคุณพ่อคุณแม่เติมมาให้ก็ได้แบ่งมา ใส่จ่ายค่ารถไถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ใส่จ่ายค่ารถไถกับ ให้หมู่เพิ่นมาซอยปลูกหญ้านำ แม่ควานก็ได้ ให้หมู่เพิ่นมาซอยปลูกหญ้านำกันสองท่านเนาะค่ะเนาะ ปลูกหญ้าก็ต้องทำการเอาปุ๋ยกบนำ เนาะค่ะเนาะ แบ่งไปซื้อปุ๋ยแหน่ แบ่งไป ให้ ค่ารถไถเพิ่นแหน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ให้ คนซอยปลูกนำแหน่ค่ะ ถ้าว่าบ่บ่ใส่ปุ๋ยกบก็ เขาก็จะบ่ขึ้นไวเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นหญ้าแบบว่ามันบ่งาม ถุงปุ๋ยก็อยู่ไกลไกลพู้นเนาะค่ะเนาะขาวๆพู้นเนาะค่ะเนาะ ถุงปุ๋ยแม่ควาน ช่วงนี้ก็แดดออกหลาย ร้อนเนาะค่ะเนาะร้อน เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวบดเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะฝากช่องครอบครัว ฝากช่องพายจิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ เอฟ ซี นำแน่เนาะค่ะเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณค่ะ